สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเอฟซีสู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คนพี่น้อง พ้อกันรอบบ่ายๆ พี่น้อง กินข้าวแล้ว แล้วก็ลงมาตอนแลงเนาะ บ่ายโมงครึ่งพาลงพี่น้อง 5 โมงครึ่งเลิกเนาะ ตอนเช้าได้หลายเติบเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 16 17 ไฮ่ 18 ไฮ่ ตอนเช้าพี่น้อง สิครึ่งแล้ว ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง รอบแลง ลุ้นว่าสิแล้วบ่ แถวแคมหนองนี่แล้วเบิดเลยพี่น้อง ลม มื้อนี้ลมนะเนาะ ก็สิบ่เมื่อยปานใด หยังเฮ้ย หยังเลิกๆ งามเลิกแนวใดงามเลิกวะ เว้าปานคนหลาย คนงามเลิก แล้วแหละ นาเขาอันป้าดำเนาะ แล้วแหละ
แล้วไว
ตอนเช้าน่ะลงพุ้นบ่ หอยเอ็มร้อยใส่ ไผสิจักว่าไผมา ไปเอาเกี้ยวอยู่ว่ะ เข้าเฮือนบ่ได้ อยากหาอยู่ จักกระแจอยู่ไส กระแจมันอยู่ในไสสะแทก กระแจยังมองเขา
แจเฮือนนั่นแหละ
บ่ ลูกสองลูกนะ
สองลูกเลย
คือมีลูกเดียว
โอ้โห ถามแม่อัน
ไขเบิ่งตัวใดก็บ่มี ไปได้เกี้ยวอันนี้มานี่ เกี้ยวขี้เมียงนี่
เกี้ยวในเฮือนนั่นสิได้มี
ก็มีในหลังตู้หั้นนะ
โอ้ เกี้ยวบ่เข้าคือกัน
ขาวอันเดียวกัน
เกี้ยวขี้เมียง
ผัวสว่ามาเพิ่มรอบแลงพี่น้อง 5 โมงบ่ได้เพิ่นสิขึ้น สอง สี่ หก แปด 10 12 13 14 คนรอบแลงเนาะ ลุ้นไปนำกันว่าสิแล้วบ่มื้อนี้พี่น้อง สิแล้วไฮ่นี่แหละ ไฮ่ใหญ่นี่แหละ กันแล้วก็ได้ เออ นี่แหละ ลงมานี่เนาะ เจอไฮ่ลุ่มแฮงงามเด้ข้าวน่ะ ตอนแลงมาบ่คือแยกกัน บ่ ตอนแลงมาบ่คือแยกกัน ผิดกันบ่ ไผต้องการทีมงานโนนชมพู ทักมาเด้อพี่น้อง ข้าวบ่ทันสุกออกพรรษาพู้นเพิ่นว่า จั่งสิได้เกี่ยว เจ๊ต่วนมาแต่เช้า ไปเมือเกี่ยวข้าว เจอเกี่ยวนี่
เกี่ยวคือข้าวขี้เหนียว
แต่ว่ามันบ่เข้าดอก ว่ามันเกี่ยวอยู่เฮือน เข้าเฮือนบ่ได้ มาไฮ่นี่มันงามอยู่แล้วไร่เอ้ย แถวนี้ขึ้นไปนะ
โอ้ เขาจะว่างามเลิกนะ
ทั้งตัวลุ่มน่ะก็งามอยู่
อ๋อ แต่มันงามกว่าคู่ปีอีหลี ข้าวคือปีนี้
เนาะ
แต่เก่าบ้าง
หามันได้แน่
มาเกี่ยว
เฮ็ดนาท่งเดียวซ้ำ
ได้อยู่ดอก 100 ปลาย
บ่ได้ 100 ฮะ หนักบ่ แม่
นี่ก็บ่พอ
เกี่ยวแต่ฮวงเลยเนาะ คือบ่เกี่ยวเฟืองนะ
ไปเกี่ยวยาว
เกี่ยวกับป้องนางเลย
บ่ เฮาน่ะเกี่ยวเฟืองแล้ว อยากปั่นเฟืองให้งัว
โอ้ย เกี่ยวเฟือง ไผสิเกี่ยวลงหลุมได้ มันเขาต้องงาม
ตัด มันก็ตัดป้องได้จังได้ได้เขา
คันให้เขาตัดนี่บ่ได้เรื่องอันนี้ ข้าวงามนั่นนี่เนาะ
ว้าย
มุ่นปุ้ยๆ แล้วนี่
พูดอยู่แล้ว
รอบแลง 14 คน
อื่นมาซ้ำเด้อ สิเกี่ยวนะ
อ๋อ ปล่อย
ฮ้ายกันบ่จัก อยู่คนละไฮ่ แต่กี้น่ะไปนำกันออดหลอดออดหลอดเช้านี่
ปลานิลมันแน่นอนเด้อ
ฮะ
แตกแยกกันบ่
เช้านี่เพราะว่าไฮ่เดียวก็บ่วิด
ลงตัวเลย
ลงตัวเลยเด้
เออ คือว่าความเดินนี่ห้อยว่าเราเข้าอยู่ เข้าเดี๋ยวยังเกี่ยวข้อกันอยู่
ไฮ่นี่คือบ่วิดว่าบ่ ไฮ่นี่ก็จนบ่ แยกเลยพี่น้องเอ้ย สามไฮ่ก็
เร่ง เร่ง
ไฮ่ละสี่บ่นี่ เขาเจ้าแยกใส่กันนะ
เร่งให้เฒ่าแก่เพิ่น
เออ
ยันเกี่ยวข้อกัน
เกี่ยวข้อกันเนาะ
ทีมงานบ้านโนน ยังได้ไปเกี่ยวอีกหลายมื้อ เพื่อสิออกพรรษา ยังสิได้เงินอยู่หลายมื้ออยู่ ลงแล้วรอบแลง อ้าว ตอนแลง รอบแลงผ่านไป 2 ชั่วโมง ฮอดแล้วบ่ ชั่วโมงครึ่งเนาะ ได้หลายแหละพี่น้องเอ้ย หลายเติบ อยู่คนละแจอีหลีเด้ พู้น เห็นบ่พี่น้อง อยู่แคมคอกงัวเฮาพู้น แยกกันนั่น ไฮ่หนึ่งสี่คน รอบแลงก็ได้น้องเขยมาตื้อมาซอย ผัวสาวามาซอยรอบแลง ข้าวงามอยู่ หรือแนวใด ฮะ
สบายดีพี่น้อง
งามอยู่บ่ บ่แล้วกับเกี่ยวอยู่ทางลุ่ม
ทางใด
ตัวใดงาม ทางพุ้นกับทางพี้ ตัวนั้นแหละ พอเท่ากันบ่ ข้าวสูสีกัน
หม่องบ่แหละ
สูสีกันเนาะ
คือกันแหละ หม่องงามหม่องบ่
ข้อยนะ คันได้ 7 ไฮ่ปีนี้นะ มีโอกาสถึงอยู่ 100 นะ ระดับลุ้นนำกันพี่น้อง มันสิได้ 100 สอบบ่
ขายจักโตน
ฮะ
ขายจักโตน
โอ้ย บ่ได้ขายแล้ว
100 สอบอยู่ก็ได้ สิพับไว้
ข้อยบ่เคยขายข้าวจักเทื่อนะลุงน่ะ มีแต่ป้าเจ้า
ปีหน้าก็เฮ็ดช่วงนั้นแล้วก็พับไว้
ลักขายข้าวก็ยังบ่บอกนะเดี๋ยวนี้ บัดเมือเบิ่งเล้า เอ้า ข้าวคือแป้นแท้
เสียโคงบ่เสียมา
บ่ กินแล้ว กินแต่มื้อคืน กินแล้วลืมจ่ายเขา มันเลยโทรมาบอกเขา ข้อยเลยจ่ายแล้ว
หลายเลยได้เงิน
ข้าวสิ ยังเขียวอยู่พี่น้อง ข้าวขาวอันนี้ อีเตี้ยขาวเนาะ แต่ว่ามันสิเตี้ยกว่ากันพี่น้อง เตี้ยกว่าอีเตี้ยลาย เก้าไฮ่เนาะ ตัวยังเขียวอยู่นี่ เขาเอิ้นเหลืองใบไล่บ่ ซ่ำนี่ หางเหลืองบ่ เก้าไฮ่ กู้จุดนี้แล้วคือสิสุกนะ
บ่ อ้ายเขาก็สิเอาไปใส่นาเขาอยู่นะ เขาสิเอาไปใส่นาเฮือนเขานั่น
เจ็ดไฮ่นี่งามเลยนะ เจ็ดไฮ่จุดนี้นะ
โอ้ มาฮอดแล้วก็เนี่ยเอา
สั่งปู่เอาไว้ให้แล้วสองสอบ
ลกกะบ่ได้
ลกบ่ไหวแล้วบ่
หญ้าอยู่ยาวอยู่
เพิ่นนั้นเอาลูกบ่ สว่านเอาลูกบ่ เข้าไปพุ้นเนาะ
ฝันว่าน้ำท่วมอยู่เด้มื้อคืน
ฝันว่าน้ำท่วม ว่า ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ คำติชม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากติดตามเด้อพี่น้อง มื้อที่ 2 นาพ่อดีแทคเนาะ มื้อนี้ได้คนงาน 10 คน
มื้อที่ 2
ฮะ วานนี่เกี่ยวสามพ่อลูกเด้ สี่พ่อลูก
ได้ผู้ละไฮ่
ได้ผู้ละไฮ่ ผู้ใดได้สี่ไฮ่
แต่ผู้นี้ก็จะเอาอีก ผู้ละไฮ่ แปดเลย
ตะกี้ว่าสิเกี่ยวแล้วว่าคันบ่ได้อัน บ่มีคน
ผู้ละไฮ่ก็ผู้ละไฮ่ก็ 12 เลย ก็อยากเบิดเลย
น้องสาวโทรมาเพราะว่าเดิกเติบเลยได้ โทรนั่นได้ก็บ่ติดแต่หัวแลงนะ อ้าว เข้าประเทศอีหยัง โอ้ย เอ้ย บางได้บักหลายหนึ่ง สิเมือฝากลูกลาวอยู่กรุงเทพฯ พุ้น
เอาไปได้เลย
ฮะ
อาหารดีเนาะ
เออ
เก็บแมงมันไปฝากลูกกรุงเทพฯ โอ้ อลังการงานสร้างขนาดเลยพี่น้องจ้า
ลูกตัวลงเทพฯหลาย
ขึ้นมาแล้วเด้
ขึ้นมาเลย
หางานบ่ได้
คือเขาประกาศหางาน
เขาบ่เอา
เฮ็ดซื่อๆ ซะ
เฮ็ดเสียเงินซื่อ
ๆ อิหยังคือบ่ใส่ ใส่
บ่ใส่คือเก่าอยู่ในพระอัน
อยู่ในสำมะโน
เขาเห็นเจ้าไปแปลงเขาก็ไม้เจ้าอยู่แล้ว เขาแก้เชื่องได้ก็ได้เขาว่าแล้ว
อยู่แล้วบ่ปุ๊บจะรู้ว่าเอามาถือไปนำนี้กับพาสปอร์ต
นอกจากมาซับเอาตาหน้าเฮาใส่เนาะ เอาเฮาใส่บ่ได้บ่ คือกันอยู่
จ้างเอาขึ้นละ ปีละ 1,500
เออ ขึ้นอยู่นำเขาพุ่นแหละ แล้วเลยไฮ่ใหญ่นี่ บัดนี้มีแฮงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
มีบ่ใหญ่นะ
มีเท่านี้สามไฮ่นี่แหละ
สาม สี่ร่อง
ก็บ่ใหญ่ดอก หากว่าพื้น ได้เงินได้ข้าว
ดำกะสะหมู่
โอ้ พี่น้อง จุ่มหนึ่ง เกือบแล้วพี่น้อง 10 คน เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทีมงานโนนชมพูพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี